สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เบสท์ รักษ์วนีย์ประกาศเรียกสินสอด 90 ล้าน เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ถูกยกให้เป็นคู่คลั่งรักสำหรับดาราสาวและยูทูบเบอร์สาวเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์กับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรแต่ช่วงหลังมานี้ดูเหมือนว่าดีกรีความหวานจะดูแผ่วไปจนเกิดกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกรากันไปแล้วหรือไม่ล่าสุดมีโอกาสได้เจอเบสท์ รักษ์วนีย์เลยคว้าตัวมาถามเรื่องดังกล่าวโดยดาราสาวก็ได้เปิดใจว่ายังคบกันอยู่ค่ะพี่เขาตอบว่าอะไรคะแล้วทำไมให้หนูตอบก่อนหนูเห็นเขาไปออกงานล่าสุดพี่ๆไม่เห็นถามพี่ตรงเลยแล้วมาถามหนูหลักๆคือหนูไม่อยากให้ทุกคนมารุมถามหนูเพราะสุดท้ายถ้าหนูตอบไปคนก็ว่าหนูก็เลยบอกพี่ตรงเสมอว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้พี่ตรงพูดดีกว่าเพราะว่าหนูโดนตลอดเป็นผู้หญิงก็โดนตลอดถามว่าอะไรที่ทำให้ความหวานหายไปเจ้าตัวกล่าวว่าความหวานไม่ได้หายไปถ้าใครที่ดูคลิป YouTube หนูก็ยังถ่ายกับพี่เขาแต่แค่ใน IG ไม่ได้ลงเฉยๆถามว่าเพราะอะไรเจ้าตัวกล่าวว่าพี่เขามีละครก็ให้เขาทำงานตรงนั้นเรายังเจอกันปกติแต่การถ่ายรูปไม่ค่อยเพราะถ้าลงแล้วมีปัญหาหนูก็ไม่ลงดีกว่าก็คบกันสองคนสบายใจล่าสุดพ่อบาสสมรักได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวของเบสกับตรงๆในรายการถามว่ามีคุยเรื่องแต่งงานไหมเจ้าตัวกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้ตรงๆเขาขายเสื้อไงเราเลยบอกว่าตรงๆขายเสื้อเหรอถ้าขายได้ 100,000 ตัวจะตั้งขันหมากเลยด้านสานิถึงกับตาโตเพราะตรงๆขายเสื้อตัวละ900 บาทถ้าขาย 100,000 ตัวก็เท่ากับ90 ล้านซานิเลยถามให้แน่ใจว่าสินสอด90 ล้านเลยเหรอด้านพอบาสถึงกับหัวเราะชอบใจและบอกว่าพูดเล่นและบอกต่อว่าค่าสินสอดไม่ได้วางไว้ถ้าลูกคบใครแล้วมีความสุขก็พอแล้วและยังบอกอีกว่าตรงๆคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดเพราะว่าถ้าได้เบสเป็นแฟนกิริยามารยาทอันดับหนึ่งไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่ม ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ